ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นตัวนี้กันนะคะ คือเป็นเสื้อคลุมไหล่ค่ะ เป็นเสื้อคอจีนค่ะ ตัวในจะเป็นเสื้อแขนกุดนะคะ ค่ะ เรามาสร้างกันเลยนะคะ ตัวนี้ ค่ะ เราได้แพทเทิร์นหน้าหลังมาเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เรามาปิดเกล็ดกันนะคะ ปิดเกล็ดตัวนี้เราเอาแค่ครึ่งเกล็ดพอนะคะ 2.1 ค่ะ เราปิดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะตีเลยค่ะ ตีเส้นไหล่หาเส้นไหล่ใหม่ เส้นไหล่ได้17นะคะ ก็คือเส้นนี้แล้วเราก็ตีเลยค่ะ นี่คือจุดเส้นไหล่นะคะ เราจะมาดูกันเลยค่ะ มาดูบ่าหน้า บ่าหน้าตัวนี้ได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณแค่จุดนี้ค่ะ หาร2บ่าหน้าหาร2ช่วงอกตัวนี้เราบวก8เอวบวก7สะโพกบวก8ค่ะ เราสร้างมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เราจะมาหาอกห่างกันเลยค่ะ อกห่างเราได้18ก็ได้9หาร2ก็ได้9นะคะ ช่วงล่างก็เหมือนกันนะคะ9เราจะออก2เซนครึ่ง 2.5 คือการที่เราออกเราจะบอกนะคือจะทำให้เกล็ดนะคะไม่ตรงทื่อจนเกินไป ตีเฉียงลงมาเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นคนตัวใหญ่คนอ้วนเราจะออก3เซนนะคะ ค่ะ ตัวนี้เกล็ด ถ้าตัว คนตัวนี้ถ้าตัวเล็กถ้าเอวไม่ใหญ่มากเราก็ทำ3บวกเกล็ด3เซนเลยค่ะ ข้างละเซนครึ่ง เซนครึ่ง การทำนะคะ คัดอกเราจะล่นเกล็ดอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่งจากจุดยอดอกนะคะ เราก็ตีเกล็ดมาเลยค่ะ ตัวนี้เราจะไม่ช้อนอกนะคะ ค่ะ ช่วงปลายเกล็ดเราจะเอาเส้นสะโพกค่ะ แบ่งครึ่ง5เซน เราตีมาเลยค่ะ เราจะมาดูช่วงบ่าหน้ากันต่อนะคะ บ่าหน้าเราได้แล้วเราวาดเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อแขนกุดจากจุดไหล่นะคะ ตัวนี้จุดไหล่ เราจะขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณ2เซน แล้วเราวาดเลยค่ะรักแร้ รักแร้ รักแร้เราบวก4เซนพอค่ะ 4-5 เซน การบวกรักแร้เราบวกแล้วเราจะขึ้นจากจุดรักแร้นะคะ ประมาณอยู่กินประมาณเซนครึ่ง ขึ้นจากจุดยอดอกค่ะ เพราะส่วนมากจะไม่ต่ำลงไป เราวาดเลยค่ะ โค้งได้เลยค่ะ เราจะมาดูชิ้นหลังกันต่อนะคะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันเลยค่ะ เราก็นำนะคะนำชิ้นหลังมาชนกับชิ้นหน้าเราจะมาวาดคอกันด้วยค่ะ เอาไหล่ตัวไหล่มาชนกันค่ะ เราจะมาวาดจุดไหล่เหมือนกันนะคะจุดไหล่นี่คือจุดไหล่เราจะขึ้น2เซนเหมือนกันนะคะก็คือได้จุดนี้ รักแร้ เราขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่ง เราวาดเลยค่ะการวาดรักแร้เราวาดจะมาชนที่จุดบาหลังนะคะ ค่ะโค้งได้เลย เราจะมาดูจุดข้างหน้ากันก่อนค่ะช่วงเอว เราบวก7เราเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ2เซน ความยาวเราจะเท่าเส้นสะโพกใหญ่เลยนะคะเราจะขึ้น1เซน วาดเลยค่ะ วาดโค้งลงมา ที่หลังเหมือนกันค่ะ เราจะเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ2เซน เอวข้างขึ้น1เซนเท่ากับชิ้นหน้านะคะวาดเลยค่ะ ช่วงเกล็ด ตัวนี้เราจะไม่มีการต่อหลังนะคะเราก็จะไม่ต่อหลังเราจะเป็นทบหลัง เราก็เอาเนี่ยเลยค่ะ ชิ้นหลังวัดมานะคะ ได้22ก็ได้11ค่ะเราแบ่งครึ่ง เราตีตรงเลยค่ะ ปลายเกล็ดข้างบนคือกดก่อนนะคะเราจะขึ้น2เซน เกล็ดใหญ่เซนครึ่งข้างละเซนครึ่ง เราตีเลยค่ะ ปลายเกล็ด5เซนค่ะแบ่งครึ่งสะโพกใหญ่ ค่ะนี่เราได้แล้วนะคะชิ้นหลัง เราจะมาดูชิ้นหน้ากันต่อเลยค่ะ การทำชิ้นหน้าจะเป็นเสื้อคอจีนเสื้อคลุมนะคะเราจะปิดคอก่อนค่ะ1เซนกันอ้านะคะ ค่ะพอเราได้เรียบร้อยแล้วตัวนี้จะเป็นเสื้อคอจีนนะคะคลุมไหล่เราวาดคอก่อนค่ะคอเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ2เซน คอหลัง ลง1เซนค่ะคอหน้าเราจะลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณ2เซนครึ่งถึง3เซน เราวาดเลยค่ะวาดคอหลังก่อนนะคะวาดไปที่เส้นคอหลัง คอหน้าเราวาดลงมาได้เลยค่ะแต่ถ้าเราต้องการคือการเกณฑ์การหาวาดคอนะคะเราก็จะตีได้ค่ะก็คือตีเชื่อมเป็นจุดสี่เหลี่ยมอย่างนี้ก่อนค่ะ แล้วเราก็วาดคอเลยค่ะ ถ้าเราไม่ใช้บรรทัดโค้งเราก็ใช้วาดมือได้เลยค่ะนี่ค่ะเราวาดตามเส้นคอมาได้แล้ว ช่วงคอ เราวัดคอก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาสร้างคอจีนกัน จุดนี้คือเราจะเป็นเข้าจุดนี้นะคะคือข้างหน้าเราจะเป็นซ้อนกันเป็นเส้นกระดุม 2.5 เราวัดตรงจุดนี้เลยค่ะ ตั้งสายวัดขึ้นนะคะ รอบคอเราได้ทั้งหมด22เซนค่ะครึ่งรอบคอ22เซนเราติ๊กไว้ก่อนนะคะตัวนี้เราจะมาทำเป็นแขนคลุมไหล่นะคะ ช่วงเป็นแขนกุดเราจะต้องมาปิดตรงจุดนี้ก่อนค่ะประมาณเราเอาอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 0.7 นะคะ เราปิดก่อนค่ะ เราตัดเลยนะคะ พอเราปิดได้แล้วเราก็จะมาแต่งรักแร้ใหม่เลยค่ะวาดโค้ง ค่ะ จุดนี้ เราจะมาดูวิธีการทำนะคะเราจะมาคัดอกค่ะเราก็วัดคัดอกก่อนนะคะคือตรงจุดนี้เลยนะคะช่วงบ่าหน้าวาดโค้งมานี่เลยค่ะช่วงคัดอก นี่เรามาร์กจุดไว้นะคะ ค่ะพอเราได้แล้ว เราก็จะมา การทำช่วงเราตัดไหล่ออกก่อนเลยค่ะ ช่วงเป็นที่จุดคุมไหล่นะคะเราเอาชิ้นหลังไว้ก่อน เราจะมาตัดจุดช่วงบ่าหน้าออกก่อนนะคะ ที่เราคัดอกจะได้ทำได้ง่ายขึ้น โค้งค่ะโค้งคัดอก ค่ะนี่เราได้แล้วนะคะคือการทำเสื้อคลุมไหล่เราต้องมีแม่แบบแผนเสื้อมาแล้วเราบวกเรียบร้อยแล้วการสร้างรักแร้มาแล้วนะคะ คือการทำเลยค่ะ เราจะวัดจากจุด ไหล่เนี่ยค่ะที่เราทำจุดไหล่ เราจะลงมาอยู่ในเกณฑ์ประมาณ1เซน ค่ะพอเราได้แล้วนะคะคือการทำเราจะเอาตรงจุดนี้ค่ะจุด หัวไหล่เนี่ยค่ะตรงจุดกลางไหล่ เราเอามาติดเลยค่ะ เราเอามาติดตรงจุดนี้นะคะเนี่ยค่ะเราทำแบบนี้ได้เลย เนี่ยค่ะ เราเอาตรงหัวแขนเนี่ยค่ะเราเอามาให้ตรงชนพอดีจุดบ่าหน้าจุดไหล่นี่คือตรงจุดนี้เลยนะคะ ค่ะตามนี้ได้เลยตรงจุดนี้เราก็ปิดไปก่อนเลยค่ะ ตรงนี้ถึงจะเข้าไปก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะความยาว คือความยาวของจุดแขนยาวนะคะคือจุดนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณยาว24เซนค่ะเราจะมาวาดกันเลยนะคะนี่คือกลางแขน ค่ะเราวาดความวาดคือเราจะโค้งนะคะคือวาดที่คือแขนที่เราจะวาดคือโค้งจากจุดข้างหน้านี้ ออกอยู่ในเกณฑ์ประมาณ2 เซนครึ่งเราวาดเลยค่ะ เราจะโค้งมาตรงจุดที่ปลายแขนความยาวนะคะแขนยาว จากจุดไหล่นะคะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณ24 เซนค่ะเราวาดเลยค่ะ วาดโค้งได้เลยค่ะวาดโค้ง โค้งมานี้เลยนะคะนี่ค่ะเราได้แล้วเราวาดโค้งมานี่ได้แล้ว นี่คือจุดข้างหน้าค่ะนี่แหละนี่คือเป็นคือเส้นข้างหน้านะคะเส้นข้างหน้าที่เราทำ พอเราได้แล้วนะคะ เราจะตรงไหล่เนี่ยค่ะเราจะต้องวาดโค้งๆให้สวยค่ะ วาดตีโค้งมนให้สวยเพราะเราจะต้องมาเข้ากับจุดไหล่ที่หลัง ค่ะพอเราได้แล้วเราเอาไว้ก่อนเราจะมากลิ้งนะคะกลิ้งชิ้นหน้าออกมาก่อนเพราะเราจะต้องมาทำชิ้นหลังต่อ เราผ้ากระดาษมา1ชิ้น นี่คือจุดชิ้นหน้านะคะ เราตัดไปก่อนเลยค่ะ เราจะกลิ้งเลยค่ะกลิ้งจุดคอ จุดไหล่นะคะจุดไหล่ที่เราวาดโค้ง ความยาว นี่คือจุดชิ้นหน้า ค่ะพอเราได้แล้วเราก็จะ มาวาดชิ้นหน้าของที่เรากลิ้งออกมาก่อนนะคะ นี่คือตัวไหล่ค่ะ วาดโค้งเลยค่ะ นี่ค่ะนี่คือส่วนโค้งการโค้งของชิ้นหน้า นี่คือไหล่ นี่คือจุดคอ นี่คือชิ้นหน้านะคะ ค่ะพอเราได้แล้วเราเอาไว้ก่อนค่ะเราจะมาทำที่ชิ้นหลังกันต่อ ชิ้นหลังเราก็จะตัดตกเอาแขนของชิ้นเนี้ยค่ะที่เรามาแปะเนี่ยค่ะ ตัดออก เราจะมาแปะของส่วนของชิ้นหลังกันต่อนะคะ ค่ะชิ้นหน้าเอาไว้ก่อน เราจะมาดูส่วนของชิ้นหลังกันต่อ ชิ้นหลังเราก็เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะตรงจุดไหล่เราก็ลงมา1 เซนเหมือนกัน พอเราได้แล้วนะคะเราก็ตามนี้เลยค่ะ เราก็เอานี่ส่วนของชิ้นหลังนะคะ นี่ค่ะเอาตรงหัวไหล่ให้ชนกันแล้วให้ตรงหัวแขนให้มาตรงจุดเชื่อมกันตรงจุดบ่าหน้านะคะตรงจุดบ่าหน้า เราติดไว้ก่อนค่ะ ช่วงปลายแขนเราจะเข้าตรงจุดนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะเพราะเราเน้นช่วงบนค่ะช่วงบนค่ะพอได้แล้วเราก็จะมาวาดกันต่อเลยนะคะ ความยาว ของจุดหลังนะคะเราจะลงจากจุดบ่าหลังอยู่ในเกณฑ์ประมาณ6 เซนค่ะ โทษทีค่ะจุดอกค่ะ6 เซนแล้วเราก็วาดได้เลยค่ะวาดโค้งมา ค่ะคือนี้ส่วนของบ่าหลังนะคะชิ้นหลังเราได้แล้ว เราก็นำนี้เลยค่ะ กระดาษมา1 ชิ้นเราจะกลิ้งเลยค่ะกลิ้ง อ๋อชิ้นนี้ไม่พอเราต้องหากระดาษใหม่ เรานำกระดาษมานะคะ นี่ค่ะนำตัวของชิ้นหลังเราก็จะมากลิ้งเหมือนกันนะคะกลิ้งออกมา นี่ค่ะตัวของชิ้นหลัง เรากลิ้งเลยค่ะ นี่ตรงกลางทบหลังนะคะ นี่ช่วงคอ นี่ช่วงไหล่ นี่ช่วงกลางแขนที่เราวาดนะคะเราต้องวาดต้องกลิ้งด้วย ตรงนี้ปลายแขน ชิ้นหลังนะคะค่ะพอได้แล้ว เราก็นำออกมาเลยค่ะ เราก็จะมาวาดกันนะคะวาดช่วงคอ นี่คือจุดกลางหลัง ตรงนี้จะเป็นทบผ้านะคะ นี่คือจุดไหล่ จุดไหล่ตรงไหล่นี้เราจะวาดโค้งๆหน่อยนะคะได้เข้าง่าย คือนี่จุดข้างหลังค่ะ ค่ะนี่เราได้แล้วนะคะเราก็มา ตัดกันเลยค่ะ แล้วเราจะมาต่อตัดที่หลังให้ดูนะคะ ต่อกับชิ้นหน้าค่ะ นี่ชิ้นหลังนะคะเราได้แล้วนี่คือตรงจุดไหล่ เราจะมาดูชิ้นหน้ากันต่อ เราตัดชิ้นหน้าออกมาเลยค่ะ นี่เราได้แล้วนะคะของส่วนของชิ้นหน้านี่ค่ะคือตรงจุดนี้เราก็จะเอาตรงจุดนี้มาชนกันนะคะเราก็จะเย็บช่วงหัวไหล่นะคะตรงจุดนี้มาชนกันเราแปะให้ดูก่อนค่ะ การเข้าค่ะตรงจุดนี้เอามาชนกันเดี๋ยวเราจะมาแต่งกันนะคะว่าให้ดูกลมกลืนเลยค่ะช่วงไหล่นะคะเรามาเข้าชนกัน ก็จะงุ้มลงมานะคะช่วงไหล่ตรงปลายไหล่เรามาชนกันแล้วเราก็จะวาดค่ะวาดให้โค้งๆหน่อยหนึ่ง ให้โค้งมนสวย ค่ะนี่เราได้แล้วนะคะช่วงจุดไหล่ นี่ก็เป็นเสื้อคลุมไหล่นี่คือชิ้นหลังเราจะมาดูการทำกันต่อนะคะชิ้นหน้าที่เราจะมาสร้างคอค่ะนี่เราได้แล้วหลักและที่ส่วนที่เราทำแล้วนะคะเราจะมาสร้างเป็นเสื้อคอจีนนะคะ ที่เราบอกไว้นะคะว่าเป็นเสื้อคอจีน เราหากระดาษมาเลยค่ะ เราตีตรงนะคะ ตีตรง และตีเป็นแนวนอนเลยค่ะ ช่วงคอที่เราวัดไว้นะคะ22เซนเราลบช่วงครึ่งรอบคอ22เซน เราลบ1เซน ก็เท่ากับ21นะคะเราตีตรงเลยค่ะ ช่วงหา เราจะแบ่งช่วงนะคะทั้งหมด3ช่วง ก็ได้ช่วงละ7เซนค่ะ เราจะนำขึ้นตรงนี้ค่ะอีกขึ้นจัง1ช่วงนะคะ1ช่วงนี้ขึ้นไปข้างบนนะคะ ค่ะพอเราได้แล้วเราก็จะมาวาดคอกันเลยค่ะ โค้งมาตรงจุดช่วงที่1นะคะนี่ค่ะเส้นที่1เนี่ยค่ะ โค้งมาได้เลย คอปกใหญ่3เซน เราวาดเลยค่ะ ช่วงตรงจุดนี้นะคะเราจะตีตรงนี้ค่ะเป็นเชื่อมเป็นจุดตั้งฉากขึ้นไป แล้วเราจะเข้าอีกครึ่งเซนตรงนี้ค่ะแล้วเราก็วาดเลยค่ะ วาดเป็นคอปกโค้งมาเนี่ยค่ะโค้งเป็นปกคอจีนเราได้แล้วค่ะเราก็จะมาวัดช่วงคอเลยค่ะว่าได้22เซนไหม ค่ะได้ค่ะ22เซนสมมุติถ้าเราวัดรอบคอถ้ามันขาดหรือมันเหลือไปเราจะมาตัดตรงจุดนี้ออกได้นะคะตรงจุดชิ้นหลังนะคะที่เราตีไปตรงนี้ ถ้ามันขาดเราก็เพิ่มได้ถ้าขาด1เซนเราก็เพิ่มตรงนี้ไปอีก1เซน ถ้ามันเกินครึ่งเซนเราก็เข้าตรงนี้อีกครึ่งเซนได้ค่ะเราวัดตรงจุดนี้ได้นะคะค่ะ เราตัดเลยค่ะมาตัดคอออกมาได้เลย ค่ะนี่เราก็ได้คอจีนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเข้ากับคอปกข้างหน้าให้ดู นี่คือส่วนชิ้นหน้าที่เราได้แล้วนะคะเราตัดเลย นี่คือเส้นข้าง นี่คือส่วนของรักแร้นะคะ ค่ะนี่คือจุดชิ้นหน้า คอหน้าค่ะคอจีน นี่คือจุดไหล่ เราตัดเลยค่ะ การเข้าคอนะคะคือนี่ อันนี้คือส่วนของชิ้นหลัง เราจะตัดหลักแร้ส่วนของชิ้นหลังออกก่อนนะคะที่เราสร้าง ค่ะพอเราได้แล้ว เราก็นำไหล่ต่อไหล่มาชนกันนะคะ ค่ะพอได้แล้วนะคะตรงจุดนี้ ช่วงไหล่เนี่ยค่ะ เราก็นำมาชนกันนะคะจุดที่คุมไหล่ เราเข้าเลยค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราก็นำตัวนี้ค่ะจุดคลุมไหล่มาเข้ากับช่วงคอก่อนนะคะเข้าช่วงคอ ช่วงคอจุดข้างหน้าเนี่ยค่ะ เรากลับคอนอกก่อนนะคะกลับตรงจุดคลุมไหล่ก่อน เราเข้าเลยค่ะช่วงจุดคอหลัง ค่ะพอได้แล้วเราก็นำเลยค่ะกลับคอจีน มาเข้าตรงจุดนี้เลยนะคะ ข้างหน้า ค่ะนี่คือเป็นแบบนี้นะคะเสื้อคลุมไหล่ เนี่ยค่ะเสื้อคลุมไหล่คอจีนจะเป็นแบบนี้นะคะข้างหน้าจะเปิดเป็นคลุมไหล่แบบนี้ค่ะ ติด ตามการทำต่อไปได้เลยนะคะ